เนี่ยรถคันนี้มันคุ้นๆนะเนี่ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะครับผมวันนี้พี่ไปมาหาเรานะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะเพื่อนๆนะวันนี้ไม่ได้ไปไหนวันนี้มา service รถกันนะครับผม ก็ตามสไตล์โทนี่นะทำรถเองเนี่ยแล้วก็ มีพี่ไปเขาสนใจอยากจะให้มาทำรถนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเดี๋ยววันนี้มาดู ว่าเราจะมาทำอะไรกันนะวันนี้มาลื้อรถกันนะครับแล้วเราก็จะเอาอะไรไปขายเฮ้ <laughs> นี่ไป วิ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้จะมา service ช่วงล่างกันนะผมนะ service ช่วงล่างกันก็เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ใครๆหลายๆคนที่มองข้ามกันนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมา ลื้อกันนะผมนะ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าควรจะทำนะควรจะทำอย่ารอให้ลูกปืนมันแตกนะลูกปืนมันแตกแล้วมันเสียหลายตังค์นะแต่ว่าถ้าเราลื้ออาจจะบีอะไรเงี้ยมันจะไม่เสียเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเรา มาลุยกันดีกว่าครับคันนี้เดี๋ยวมาลื้อรถที่ไป กันเป็นแนวทางไปนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ โอ้มาแล้วโอ้ย หมด
มันห้า
ผมนี่แรงกว่านี้เลย
ขี่ไปอย่างเงี้ย
แต่ผมมาลื้อแม่งคาไว้เลยหมด
มันเป็นความ
เอาพอที่พอได้ไป เพื่อนวันนี้มาสปาล้อนะครับผมลูกปูนต่างๆนะครับผม ยังไม่ต้องรอให้มันแตกนะเราก็มา service กันก่อนแล้วก็จะอยู่ได้อีกนานๆ ที่ผมเคยทำรถผมไปแล้วเนี่ยนี่มาพี่ไปมาบอกจัดให้หน่อย นะครับผม <laughs>
ต้องขับไปอีกดิ
อะไรครับลูกปืนต่างหน้าที่ไม่เจอกันนานโอ้ดีนะเนี่ย เพื่อนถอดออกมาแล้วนะผมแกะซุ้งแกะซีเรียบร้อยเดี๋ยวมาล้างลูกปืน ลูกปืนครับอันนี้ยังพอไหวอยู่แต่ว่าตรงนี้สนิมเริ่มมาแล้วมันส้มๆเนี่ย นะครับดีแล้วมาเจอก่อนเลย เดี๋ยว service ลูกปืนล้อก่อนนะครับเดี๋ยวไปรื้อสวิงอาร์มกันต่อนะ เหลือชุดสวิงอาร์มเล่นเรื่องล้อกันก่อนใครสนใจล้อมือสองนะครับ CB 2019 ทักมาแน่ <laughs> ล้างลูกปืนหน่อย
เราไม่บอกเลย
เอาเพื่อนเรียบร้อยครับล้างจารบีฮะพี่ไปนี่ขี่รถแบบทนุถนอมมากเลยครับลูกปืน
หยอดทุกหลุม
จารบีฮะ <laughs> ไม่ได้ลุยน้ำรถพี่ไปไม่ได้ลุยน้ำแน่นอนเพราะว่าไม่มีแบบคราบสนิมอย่างนี้นะแต่ถ้ารถลุยน้ำอย่างผมรถลุยน้ำเนี่ยมันจะมีแบบ
ไม่ค่อยล้างด้วย
สนิมนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่แล้วก็มันไอ้พวกซีลอ่ะมันไม่ได้ว่ากันน้ำ 100% นะเพื่อนอย่างผมเอารถไปจอดในน้ำอะไรเงี้ยมันก็เกินไปมั้งพี่เอารถไปจอดในน้ำเราไปลุยป่าเงี้ยนะมันก็มีโอกาสที่น้ำมันจะซึมเข้าอยู่แล้วเราต้องทำการ service บ่อยๆ นะอันนี้ก็ ไม่ต้องรอให้มันเปลี่ยนนะไม่ต้องรอให้มันแตกเพื่อนๆนะเราสามารถเติมจารบีเอาเองก็ได้อย่างงี้รถผมมาทำหลายรอบแล้วนะเรา
จากที่มันไม่ดังก็ทำให้มันดัง
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยชัวร์แล้วเนี่ยพี่ <laughs> เอาเพื่อน ดูรถผมเป็นตัวอย่างอ่ะผมทำอ่ะลุยนู่นลุยนี่มาถ้าพังมันพังไปแล้วนี่ขิงอีกแล้ว
ว้าว
เติมจาระบีกันดีกว่านี่พี่ไปเขาใช้ตัวนี้พอเพื่อนนี่ครีมมอลี่นะ
พอแล้ว
จะขาย GMS ไม่ขายไม่ได้ขายไม่ออก
เสียดายเสียดายของเสียดายของ
<laughs>
ไว้เจ้าของใช้
บอกใช้รถไม่เยอะบลูเบอร์รี่ พอแล้วนะแค่นี้ป้ายแค่นี้พอแล้ว
เฮ้ย
พังเลยพัง โปะเข้าไป ไม่ต้องไปเสียดายของ สวยงามมากเอาแล้วครับวันนี้ช่างไปเอาด้วยคนนะครับผมโมดิฟายเยอะ <laughs> สวยงาม โอ้โหแค่มองเห็นไกลๆก็แสบตาแล้วจาน ABS เขียว
แขนเขียว จับ
ทุบ
มันต้องลงไปสุดลงข้างล่างเลยใช่ไหม
ไม่สุดพี่ไม่สุดไม่สุดโอเคบนบ่า
เอ้าเหรอ อ๋อใช่ไหม
เบิกซีลมาใหม่เพื่อนเบิกซีลหน้าใหม่
โอ้ย
ใส่ยากหน่อยของใหม่มันฟิต
เอาออกได้เลยใช่ไหม
เรายอมใจกับพี่ไปเลยเพื่อน พี่ไปจัดเขียวมะนาวทีนี้ก็แสบตาเลยทีนี้
ของ
ขี่ไปใครๆก็จำได้ <laughs> เฟี้ยวจัด พลังเขียว
เขียวสะท้อนแสง ลองดี
เราไม่เกย์เราไม่เกย์อีกแล้ว
ดีไหมดีไหม
ผ่านเพื่อนเดี๋ยวมาลื้อข้างหลังกันต่อครับชุดหลังเนี่ยเราจะถอด พวกชุดกระดุงกระเดื่องเนี่ยมันอาจจะมีหมดนะครับนี่ครับพวกนี้นะ ลื้อกันออกมาให้หมดนะครับผม
อ๋อนี่อ๋อนี่
มีตัวพักเท้าอ่ะ
ลองก่อน
สวยจัด เอาพี่ยกนิดนึง ดึงออกมาเลย
เดี๋ยวดิ
เอาน็อตเอาน็อตออกก่อน เอามาหล่นมาแล้ว มาแล้วจ้าสามเหลี่ยม
ทองคำ
นี่ตัวนี้ หลายๆคนมองข้าม โอ้ของพี่ไปโอเคอยู่อะบูทใส่กิ๊กเลย ยังไม่พังนะลูกปืนเนี่ย
ล้าง
ล้างอาจจะบีใหม่ครับใช้กันต่อยาวๆ สวยงามมากในเวลาถอดพระเอกของเรา ลืมมันออกมา โอ้โห
เดี๋ยวจับฝั่งนี้
กิ๊บกิ๊บ สวย เอาพี่ดึงมาเลย ขายครับสวิงอาร์มถอดขายครับ โอเคออกมาแล้ว
นึกว่าน้ำมัน
โอ้มาแล้วโอ้โหเฮียหนักชิบหายเลยแหมเช็ดใหญ่เลยนะแกนทองทองสปริงทองป่องทองทองเนี่ย
อย่าเซลดิ
นานๆจะได้ลื้อพี่นะเช็ดมันสักหน่อย
Been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then.
เพื่อนสปาช่วงล่างครับเนี่ยล้างให้หมด จระบุงจระบีลูกปืนมีลูกปืนเยอะแยะมากมายหมดนะ เนี่ยนี่3ตัวแล้วลูกปืนตัวนี้4 5 6 6ตัวล้างให้หมดบูทเบิร์ด บูทเบิร์ดนี่ครับ เนี่ยอันนี้เริ่มแล้วลูกปืนมันเริ่มกัดบูทแล้วเป็นร่องนิดนึงเนี่ยไม่ใช่เป็นร่องนี่มันเป็นรอยนิดนึงนะเป็นรอยไม่ไหม้แต่ว่ามันยังไม่เป็นร่องเดี๋ยวเราจะขัดแล้วก็อาจจะบีไปนะครับผมอาจจะบีใหม่ อันนี้ล้างไปเมื่อกี้ บูทตัวเล็กยังใสๆอยู่ยังไหวอยู่นะเพื่อนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากครับ ล้างอาจจะบีไปโอ้พี่ไปนี่เป็นคนขี่รถที่ถนอมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย 40,000 กิโลถ้าเป็นบางคันนี่40,000นี่เละหมดเลยนะ
เฮ้ยออกดีเลย
ดำจัดตรงนี้น้ำมันอะไรเยอะแยะน้ำมันโซ่
น้ำมันโซ่ เฮ้ยแจ๋ว
<laughs>
หลุดไปสักครู่
เพื่อนมาแล้วครับลูกปืนสวิงอาร์มมันจะมี2ตัวคู่กันอย่างนี้เนี่ย มันจะมีตัวกรงนกตัวใหญ่แล้วก็ฝั่งนู้นมันจะเป็น2ตัวคู่กันเนี่ย อันนี้ผมจะตีออกมาแล้วก็ล้างอัดเข้าไปใหม่ครับลูกปืนยังไม่แตกนะ นี่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ เราอัดจระบีให้เต็มหน้าแป้นมันไปเลยนี่อันนี้แกะออกมาก็ดำปีเลยครับอันนี้ตัวในเนี่ยโห นี่ตัวในนี่ดำมากดูดิพี่แม่งโคตรดำเหมือนตัวในอ่ะ บางทีเราล้างข้างนอกแล้วบางทีมันไม่ถึงข้างในเลยหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วลูกปืนตัวในแตกอีกมีเสียงอีกเราออกมาให้หมด เพื่อนอัดจระบีกันดีกว่า กระเดื่อง พวกชุดพวกนี้นี่สำคัญมากเลยนะ อย่ารอให้มันพังนะถ้าพังแล้วมันซ่อมแพงนะเนี่ยมันหลายตังค์หลายร้อย แต่ถ้าเราอัดจระบีเราซื้อจระบีมาใช้เนี่ยมันไม่กี่ตังค์นะแต่ไม่รู้ว่าร้านอู่อื่นอะไรเขาทำก่อนนะแต่อู่นี้รับทำ
จับทาง
บริการหยุดญาติมิตรแต่คิดตังค์นะครับผมเพื่อนนี้ก็จระบีที่ใช้เนี่ยเราก็เอาให้มันดีๆหน่อยแล้วกันนะเอาเกรดดีๆหน่อยให้มันทนลื่นๆทนน้ำทนฝุ่นหน่อย แล้วก็งานนี้ ที่ใช้เนี่ยของพี่ไปรถพี่ไปก็จะใช้เป็น Liqui Moly แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือพี่ไปเขาเอาตัว Top One มานะเขาซื้อแยกมาก็เลยเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับตัว Top One แต่ Top One อาจจะอัดพวกชุดช่วงล่างแล้วก็ Liqui Moly อ่ะผมจะอัดเป็นพวกลูกปืนล้ออันนี้เขาอัดกันพวกลูกปืนล้อรถกระบะเหมือนกันนะไอตัว Liqui Moly LM50 เนี่ย แล้วก็ตัวนี้เราจะเอา Top One เนี่ยอัดช่วงล่างนะครับพวกลูกปืนสวิงอาร์มทั้งหลายเนี่ยนะผมแต่ผมบอกเลยว่านั่นมันดีของศูนย์แน่นอนอยู่นะครับแล้วก็ความต่างของ Top One กับ Liqui Moly ใช่ไหมถ้ามีคนถามมานะที่ผมไปศึกษาดูมาเนี่ยเพื่อนๆ ไอตัว Top One เนี่ยมันรับแรงกดได้ดีกว่าตัว Liqui Moly นิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะที่ผมจำไม่ผิดอ่ะมัน320 โลมั้งไอตัวมันจะมีตัว test four ball เป็น weight อะไรเงี้ยผมจำไม่ชื่อจริงๆไม่ได้แล้วมันจะมีการกดโดยการ test ลูกปืนอ่ะเอาลูกปืนไปกดกับจระบีแล้วก็ กดแล้วก็หมุนใช่ไหมจนกว่าลูกปืนนะมันจะไหม้และละลายติดกันนะตัว Liqui Moly มัน test ได้อยู่ประมาณ300กิโลแต่ว่าตัว Top One มันได้ประมาณ320แต่ว่าความต่างก็คือตัว Liqui Moly มันจะทนความร้อนได้ดีกว่าอย่างตัวนี้ผมเคยไปใช้อัดพวกชุดข้างรถออโต้มาแล้วนะมันผ่านอยู่ แต่ Top One ยังไม่เคยก็เลยคุยกับพี่ไปว่าเดี๋ยวเอา Top One นะอัดช่วงล่างไปเพราะว่าช่วงล่างมันไม่ค่อยร้อนนะครับช่วงล่างมันไม่ค่อยร้อนมันเน้นรับแรงกดมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นลูกปืนล้อมันหมุนอยู่ตลอดเวลานะก็เลยอัด Liqui Moly ให้พี่ไปไป แต่ว่า GMS ผมขายแล้วนะครับ GMS พี่ไปเขาบอกว่ามันแพงไปก็เลยไม่เอานะผมมันดีเกิน <laughs> แพงชิบหายกระปุกนิดเดียว 400-500 นั่นเพื่อนแต่รถผมมันต้องสุดรถผมมันต้องสุดไงแต่ไม่เป็นไรครับพี่ไปใช้ตัวนี้ก็ได้เพราะพี่ไปเขาขี่แบบเขาเรียกว่าไงนะ ก่อนยอน
ถนอม
ขี่แบบถนอมนะนี่ลูกปืน 40,000 โลนะเนี่ยลูกปืน 40,000 โลนี่โอเคนะเพื่อนนะใช้ได้เลยถือว่าดีมากนะครับถ้าเกิดแบบถ้าเป็นผมขี่นี่ก็คงพังหมดแล้วอ่ะดูแล้วอ่ะผมนี่อัดใหม่แม่งทุกปีนะ 7-8 เดือนนี่ผมอัดจระบีใหม่ตลอดนะ ไอ้พวกชุดสวิงอาร์มไอ้พวกชุดกระดุมกระเดื่องเนี่ยลูกปืนล้อเนี่ยนะถ้าเกิดได้ผมได้ถอดล้อนะผมจะเติมจระบีตลอด ถ้าขี่อย่างผมนี่แม่งพังนะผม เติมไปเยอะๆครับเติมแล้วก็กิ้งกิ้งหมุนให้มันหมุนเข้าไปข้างในให้จระบี เนี่ยลื่นมากลื่นตับ คลิปนี้น่าสาระอยู่นะ สาระล้วนๆ
I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it.
เนี่ยผมเอาลูกปืนแช่ WD นะ แต่มันเปลืองมันเพื่อนแช่น้ำมันเบนซินดีกว่านะ
นอกออกไวกว่า
<laughs> มันเบนซินออกดีกว่าถูกกว่า ผมไม่ได้ไปซื้อมา เนี่ยจระบีละลายออกแล้ว WD แล้วก็ปั่นออก ล้าง ลูกปืนเรียบร้อย
บ้านตรงข้ามคงไม่อยู่หรอก
ล้างเรียบร้อยครับลูกปืนลื่นปื๊ดลื่นปาด เดี๋ยวจะอาจจะบีแล้วก็เดี๋ยวตีกลับเข้าไปที่สวิงอาร์มนี่พี่ไปเช็ดอยู่ สวิงอาร์มมันเป็นลูกปืนคู่มาอย่างนี้นะที่ผมบอกเราต้องตีเข้าไป เราจะอัดไปก่อน ง่ายๆเลยอย่างนี้เวลาเราแกะลูกปืนมาแล้วเนี่ยมันจะอัดง่ายกว่า แต่มันจะเลอะเลอะหน่อยนะผมจะเนี่ยป้ายไว้บนมือแล้วก็ตบไปอย่างนี้ นะแล้วมันก็จะเข้าไปเต็มร่องแบบนี้นะครับแล้วก็ตบแม่งไปสองข้างเนี่ย มันจะกวัด จระบีจากมือออกไปหมดเลย นะง่ายๆ
ไม่ได้ทายเราค่อยใส่ทีหลัง
ตีลูกปืนลงไป
โอเค
เรียบร้อยสวยจัดครับหนึ่งตัวเดี๋ยวอัดอีกหนึ่งตัว
สวยงาม
ตัวที่สอง ใส่ไปวัยรุ่น
โอเคแบบนี้โคตรง่ายอ่ะ
สวย ลูกปืนต้องตีให้สุดนะเพื่อนถ้าลูกปืนตีไม่สุดมันก็ใส่กิฟไม่ได้ เรียบร้อย แล้วก็ลูกปืนตัวนี้มันไม่มีฝาปิดจระบีอยู่แล้วนะไม่ต้องตกใจ มันไม่รู้ว่ามันทำมาทำไมก็ไม่รู้นะมันไม่ทำฝาปิดไม่ <laughs> แต่ลูกปืนล้อเสือกมีฝาปิด สวย
ตรงนี้
พลิกฝั่ง นี้เป็นลูกปืนกรงนก เป็นลูกปืนเข็มใหญ่ อัดเข้าไป อัดเข้าไปไม่ต้องเสียดายของ เพราะไม่ได้รื้อมาทำบ่อยๆแล้วตรงนี้มันรื้อเยอะ <laughs> อัดแม่งให้ล้นๆไปเลย เดี๋ยวให้ดูบูทเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมเห็นรอยไหมรอยลูกปืนมันกัดเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่เป็นรอยลึกนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะขัดออกหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวป้ายจระบีอัดไปอันนี้ก็อัดไปเต็มรูแล้ว เต็มขี้เลย ขัดหน่อยนะขัดแล้วขาว สวยงามวัยรุ่น ไอ้สกอตไบรท์นี่แหละ อันนี้เป็นสกอตไบรท์งานเหล็กนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สกอตไบรท์ล้างจานนะคนละอย่างกันนะ แล้วก็ป้ายจระบีไปบางๆ สวยงามโหลื่นลื่นแป๊ดเลยทีนี้โหโคตรลื่นนะ
นี่ไง
เพื่อน ประกอบกันดีกว่าครับเรียบร้อยสปา
เอาน็อตมาหมดแล้วยังไง
ลูกปืนใหม่แล้วน็อตมาพี่น็อตอยู่นู่น ญี่ปุ่นทำเกินป่ะพี่ไป
น่าจะเกิน
เฮ้ยบ้าบอชิบหายแล้วญี่ปุ่นทำเกิน
ส่ง ดูส่งนะ
<laughs> ฮะประกอบชุดสวิงอาร์มล้อ
เปิดมาก็ไม่
อันนี้เรียกอะไรพี่อันนี้ KY
โอเคว่ะ
Every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
จับ
ขับเลย
ตัวอะไรก็นะ
เอาเฮ้ย
ตัวบนนะ
เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อจบ โอ้โหเป็นไงเพื่อนนี่ครับจาระบีใหม่ โคตรลื่นลื่นมาก เจอพลังเขียวไปครับนี่พลังเขียว
น็อตท่อมันแบบ ขึ้น
โอ้โห สีเขียวนี่มันเด่นจริงๆเพื่อนๆ โอ้โหนี่ค่ะใส่เบรกนะครับ
โอ้แจ่มว่ะ
โอ้โห เก็บ torque หน่อย โอ้สวยงามเกิน
เกินท้องแล้ว
torque กันแหละ
เกินท้องเลย
บล็อกยิงเกินแล้วแหละ
ข้างหน้า
ไหนๆพี่ไปก็มาหาเราแล้วครับเช็ค torque ให้หน่อย ตัว crash bar นะกันมันมีปัญหา ข้างบน60นิวตัน โอ้สวยงาม ข้างล่าง45จัดไปวัยรุ่น
น่าจะเกิน
มุมขันยากเลยครับ โอเค เดี๋ยวต่อให้เพื่อนๆนะมีคอร์สน้ำมันเครื่องนิดหน่อยนะผมสปอนเซอร์
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่เข้า
Gonna make it. They want me to do something that can make sense.
โอ้โหใครขันเมาเนี่ย
ขันเอง
โอ้โห
แน่นไปเหรอ
แน่นไปพี่แน่นไปมันไม่ต้องแน่น มันนิดเดียวพี่เดี๋ยวผมเอาปอนขันให้
เออ เครื่องก็ลื่นล้อก็ลื่นโอ
นะ
้
โอ้โหอู่บรรลัยยนต์ TonyStylist
ตาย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  เอาผ้า
ดักเทมแล้วเขย่า
ขยับมันดื้อ
เพราะว่ากลิ่นมันหอมเนี่ย แม่งM100ชัด โอ้โหเป็นไงพี่ไปกู อ่ะโอเค ขัน
โอเค
สวยมาก
Gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
อ๋อเรียบร้อยครับผมโหนี่เวลากี่โมงแล้ววะเนี่ยเนื่อนพี่ไบค์มาหาผมตั้งแต่9 โมง ตอนนี้6 โมงเย็นนะครับ6:18 22โอ้ทำกันยาวๆเพลินๆเลยนะครับผมหนุกหนานกันไปเพื่อนนี้ชิวๆนะผมเรื่อยๆนั่งคุยงานลำอะไรก็ว่าไป <laughs> มีอะไรคุยเยอะแยะเพื่อนนะครับวันนี้จัดไปเต็มเครื่องครับผมอัดจระบีช่วงล่างใหม่นะครับผมแล้วก็ สีเขียวนี่แรงขึ้นแน่นอนสัก3แรงม้า
โอ้สามแรงนี่เยอะ
<laughs> โอ้โหรูข้างหลังเลยสุดยอดครับไงพี่วันนี้โอเค
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับผม
เหมือนได้รถใหม่
เดี๋ยวลองวิ่งดูเพื่อนแต่ผมว่าน่าจะสัมผัสถึงความต่างได้อยู่หรอกจระบีใหม่หมดช่วงล่างนะครับนิดนึงอ่ะเพราะว่าสัก 2-3% ก็ยังดีนะเพื่อนคลิปนี้ก็อาจจะถ่ายไม่ได้ละเอียดมากนะก็
เฮ้ยไม่ปิดฝาก่อน
พี่หกเดี๋ยวหกโอ้ดู
ฝาอยู่ไหนวะ
เติมตัวนี้ให้พี่ไปด้วยนะนี่
อะไรไม่รู้
โอ้โห
จับใส่จับใส่
มอสทูนะครับ Active ตัวเขาเรียกว่าสารเคลือบเครื่องยนต์ของ Liqui Moly รับรองมันลื่นปื๊ดแน่นอนแต่ว่าอย่าเติมเยอะนะรถคลัตช์เนี่ยเดี๋ยวลื่นครับนี่เติมแค่ 20 ml พอแล้วเราใช้ไม่ต้องเยอะแล้วก็มีแถมนี่ไปอีกนะ รถแรกแจกแถมกันเลยวันนี้เอาเฮียเอาไปไว้ไหนวะอ๋อนี่บูเทคบูทหัวเชื้อล้างหัวฉีด ใส่ไปอีก บอกเลยว่าวันนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดทุกจุดนะครับผมลงล้อช่วงล่างครับ กระดุงกระเดื่องโชคเนี่ยอะรถใครที่วิ่งนานๆนะรถใครที่วิ่งมานานแล้วผมแนะนำให้รื้อดูนะเพื่อนนะอาจจะเจอลูกปืนแตกเลยครับแต่นี่พี่ไปเขาขี่รถไม่ค่อยโหดนะรื้อมานี่ผมถูกใจมากครับลูกปืนเนี่ยโอเคเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยครับแล้วก็อาจจะมีอะไรเข้าไปใหม่ล้างออกก็นะรถใครนะวิ่งนานๆแล้วลองรื้อดูนะผมจาระบีก็ใช้ดีๆหน่อยนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมมี Liqui Moly กับ Top One นะวันนี้แต่ผมมีดีกว่านั้นอีกก็คือ GMS นะแต่มันแพงนะครับผมแล้วก็การรื้อก็นะผมอาจจะถ่ายไม่ละเอียดเท่าไหร่เอาง่ายๆคือเพื่อนรื้อแบบไหนถอดน็อตตัวไหนใส่กลับก็คือใส่เหมือนเดิมรื้อแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับจำไว้แค่นี้เวลาเรารื้อรถนะไม่มีอะไรยากเท่าไหร่นะผมแล้วก็มีอะไรอีกวะเนี่ยจะพูดอะไรต่อ แล้วก็นะ NX 500 CB 500X เหมือนกันนะหรือคล้ายๆกันอันนี้เป็นตัวใหม่ตัว 2019 นะเพื่อนนะตัว CB500X 2019 2022 อะไรพวกนี้ครับหรือคล้ายๆกันแล้วก็ NX แต่ถ้าเป็นตัวเก่าตัว 2017 ลงไปเนี่ยมันจะรื้ออีกแบบหนึ่งเพราะว่าชุดสวิงอาร์มหรือเครื่องโครงมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน นะผมนะชุดอาร์มชุดกระเดื่องมันจะไม่เหมือนกันครับตัวนี้มันจะมีลูกปืน3ตัวแล้วก็ลูกปืนตรงสวิงอาร์มอีกเป็น4เพื่อนครับแต่เพื่อนๆคลิปนี้ประมาณนี้นะผมนะ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ไปจะกลับบ้านแล้วครับเพราะว่ามันอยู่กันนาน <laughs> โอเคเพื่อนมีอะไรสอบถามได้นะ
เออ
ก็ ใครอยากทำบ้างมีใครอยากทำไหมแล้วจะเปิดรับทำดีว่าอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ค่อยมีใครทำด้วยนะ <laughs> โอเคเพื่อนไปแล้วครับผมปิดคลิปนะผมพี่ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สุดยอด
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off.